ไม่ไหว
เบาเสียงหน่อยดิ
นี่พูดกับเรา
Life to live and battles to be won. Turn cheeks, beef, gotta eat. We all got sons, and it's a shame. It's the same old song. I bring the pain to the game. We've been away so long, but we all hold on. Let the truth be told. Rise black, white, young and the old. Feel the heat coming out of the cold. Fight for peace, take control of the soul. Said this race hate race the case. Yo, I'm breaking the mold. I go higher, we can keep firing. No design.
นกกาน้ำจับปลา สิ่งเร้าต่างๆความเศร้าเสียใจ หญ้าต่างๆในฤดูร้อนความฝันของทหารที่เหลืออยู่
<laughs> โอ้โห
คุณจำไม่ได้ใช่ไหม ผมเรียนกับคุณในปี 92 คุณเคยสอนผมอยู่แป๊บหนึ่งผมโจเซฟ โจอี้ปีเตอร์สัน
อ๋อ
ผมขายเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ที่คาสันว่าแต่คุณยังสอนกวีไฮกุอยู่หรือเปล่า
ไม่แล้วล่ะแต่ก็ยังมีสอนส่วนตัวบ้างแค่นั้น
อ๋องั้นเหรอรับจ็อบด้วยเหรอ ผมคงต้องไปแล้ว <laughs> คือแบบว่าเรากำลังจะไปพอดีคงจะรบกวนคุณไปบ้างนะ
อ๋อไม่หรอก ปีเตอร์สัน เธอเป็นเด็กดีนะ
ดีใจที่ได้พบนะครับศาสตราจารย์
เช่นกัน
ดีใจที่ผมยังจำบทกลอนนั้นได้
10 เต็ม 10เลย
<laughs> ผมจำได้ใช่ผมจำได้ <laughs> โชคดีนะครับ
ขอบใจเธอก็ด้วย
รักษาตัวด้วย
อ๋อ